สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดียามเช้าวันนี้กะ มาตลาดเนาะ มาตลาดด้วยเงิน ห้าสิบพัน โอ้โหสิได้หยังมากินเนาะพ่อพี่น้องใช้เงินก็ได้ ห้าสิบพันเนาะ ห้าสิบพันนี่ก็ เป็นเงินบาทก็ประมาณร้อยกว่าบาทเนาะเพราะว่าเงินบาทขึ้นช่วงนี้ โอเคเนาะพ่อพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิเข้าไปตลาดก่อนกับบอเริ่มเพิ่น
เอาไปตัดตุจับก่อน
เอาไปเริ่ม
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
ไปไปตลาด
ขอบใจขอบใจซื้อยาซอยกัน
ไปเริ่ม
เนาะ ถ้าบ่เจ็บบ่ปวดบ่มีไผดอกจะกินยาแม่โอ้ยบ่มีจักเทื่อผู้ใดอกหักสิแลนมากินยาดีกระเพาะนี่บ่มีจักเทื่อเนาะ อกหักให้สิสิแลนเข้าหาดเบียร์นี้เป็นปากพอปากแม่ ปากปากพ่อกับแม่เฒ่าแก่ชรามาแล้วลูกเต้าเป็นหัวเป็นแม่เป็นแม่
บรรยากาศก็ ประมาณนี้ซื้อบ่เริ่มมักถั่ว
เป็นสิ่งที่
มักพริก
เป็นวันเกิดหลายวันเกิดเป็นวัน
มักพริกเมื่อกะ
เป็นกินได้หลายนะ ที่บาปเกิดเป็นไปแล้วรักษาไปได้น้องเด้อ
ตาเขาไปเบิ่งในกระเป๋ามาจึงซื้อไปยังถูก อ่าลาดเลยคัก
แล้วก็ทุกข์ปวดกันอีกไปนะ
<laughs> เกือบพลาด คือปลาดุกบ่เริ่ม
ปลาโลเท่าไหร่นะ
ปลาดุกรถแล้วกัน ไม่ต้องหา
เอาครึ่งโลเจ๊
เอาบ่
เลือก
ไปแล้วสิบพัน เหลือสี่สิบพัน ไก่ฮอนยามเขาโรงเรียนแล้วเนาะเริ่มไม่ได้ชุดนักเรียน ไปทางไหน นาวถุงเท่าไหร่อันกล้องเท่าไหร่ฮะ
สองพันลูก ตัดหัวมันเป็นมันตายมันแห้งหญ้า มันหยบบ่เลยหญ้า กองเดียวบ่ลูก
กล้องเดียว
เอ้ยสาวนวลบ่เห็น
บรรยากาศก็ จามไก่ ซื้อคนละสองสามไม้พอเอาไงยังไง ไป อืมเห็ดปวก กองเท่าไรเห็ดปวกนะ เห็ดปวกยังเริ่มเห็ดปวกขาวเนาะ
ข้าวที่เฮ็ดผง
ไป มันไม่ต้องยื่นสูงอะไรเลย
และ และ
ฮะ ไป
ใส่ของครบแล้ว
พอหล่นแล้วนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ได้มากะ พอดีเบิดเลยหาสิบพัน ได้ ปลาดุกเลยอะ ปลาดุกโลหนึ่งเนาะ โลสหาแล้วก็ ไม่ หลายอย่าง โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ มาฮอดเฮือนแล้วบรรยากาศอยู่เฮือนก็ เปื้อนๆแบบนี้แหล้วเนาะเพราะว่ายามฝนฝนตกคุมื้อ มื้อนี้มันยังบ่ทันตกมื้อนี้แต่ว่า ครึมๆแล้วแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ย หากมาแต่ตลาดเนาะ ฮะ สีเกี่ยวสีเกี่ยวไว้เกี่ยวหญ้าเนาะพ่อแม่พี่น้องนะ มันบ่ขาวตัวนี้ก็เลยสีให้มันขาว
เมื่อได้ก็มีแต่ไปเกี่ยวหญ้าให้กูให้กล้วย
เมื่อใดก็ออกถุงคู่มือเนาะ ไปที่เกี่ยวหญ้าเกี่ยวหญ้าแล้วจึงได้อยู่เฮือน
งัวควายก็บ่หลายดอกตัวหนึ่งสองตัวเลี้ยงหลายบ่ได้บ่มีหญ้าบ่มีเออ
ยังบ่ได้กินข้าวซ้ำพ่อแม่พี่น้องเลยหากมาแต่ตลาด หลังจากที่กินข้าวกินน้ำแล้วเนาะพ่อพี่น้องเนาะก็สิไป เกี่ยวหญ้าเนาะแดดออกแล้วตอนนี้ กำลังสิย่างไปเกี่ยวหญ้าเนาะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพ่อพี่น้องเนาะกำลังสิย่างออก ทุ่งเนาะ กะ เป็นทุกๆมื้อที่ บรรยากาศบ่แดดปานใด เพราะว่าหนเมฆหลายเนาะครึ้มฝน นี่ก็ย่างออกนา นาอาพุ่นแหละเนาะ หาเบิ่งงัวพุ่นแหละ เพราะว่าพ่อออกนา ออกนาออกเองเนาะพ่อพี่น้องก็เลย ออกไปเบิ่งแม่ออกไปหยัดเพื่องก่อนแล้วเนาะแม่ย่างก่อน เดี๋ยวกินน้ำแล้ว ต่อเวียกต่องานเนาะ เขาก็ หญ้าเกิดหลายเพราะว่าฝนหากระตก ก็เลย บ่งามปานใดหัก คือว่างามนั่นแหละเนาะเขาเจ้าใส่ปุ๋ยก็เริ่มงามแล้ว ปุ๋ยเพราะว่าปุ๋ยนั่นแหละเนาะ บรรยากาศดีขนาดพ่อแม่พี่น้องเลย สภาพหน้าตาแบบนี้บ่ต้องแปลกใจเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ หน้าบ่ได้สวยคือเก่า <laughs> เมื่อพุ่นแหละเนาะกี่สวย หลายคนก็สิถามว่าบ่หาไปใส่ กะ คือที่ฮู้นั่นแหละเนาะเพิ่นอยู่ค่ายเนาะเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่ค่ายพุ่น ดนๆมาเทื่อหนึ่งแบบวางงานวางเวียกแล้วก็มา กะ ดนๆเห็นคลิปเพิ่นนำนำเพิ่นเทื่อหนึ่งเนาะ ส่วนมากอะ มีแต่เฮานี่แหละ <laughs> เฮ็ดคลิป เนี่ยเขาเจ้าลูกพ่อแม่พี่น้องเลย เต็มคันไอ้เนี่ย ได้จักสอบแหละ เวลาผ่านไปเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ฝนก็สิตกแล้ว ได้หยามาสองสามสอบได้เท่านี้แล้วเนาะหยากะ ตอนนี้ก็สิเมื่อแล้วพุ่น สิไปหาตัวนั้นเมื่อบัดนี้ ก็งัวอยู่นาพี่แหละ นั่น
โอ้น้ำน้ำน้ำ
งามมากของพี่น้องเลยมีกล้องใหม่
ดูเลยสิตกขนาด น้ำห้อง
โลกมันไม่ได้
ลมมาแล้วดินมันไหลขึ้นมา
เบิร์ดกด สนางไปในใช้เอง
หันแล้วปะปะ
ว้าย
ระวังพลาดล้มเด้อ
บ่ได้เอาเต็มได้ผลพี่น้องเลย เอาหน่อยหนึ่ง พักเนี้ย ตัวเต็มมันอยู่ผมสังเบิด
หาเมื่อให้กล้วย
ก็จะทำให้มีไฟน้อย
เอาหน่อยตัวหนึ่ง
ไฟหน่อยตัวเดียว
คอยไปคอยไป ขี้ดินดาก
หลดเลยไง โอ้ย
รถบางนั้น
ฮะ
รถบางนั้น
ไปที่นี่ได้
อือ รถอีกกระต่าย
นี่บนรถกระบะ คนละรุ่นนะวะ เอฟ จี ซี อย่างนี้ มันทำไม แอล เอ บรรยากาศจะ ว่าฝนสิตกอ๋อบ่ตกจังผมพี่น้องเลย
คอยคอยไปล่างให้หน้าให้
ล่าง อืม
นักบอก
เอาเหรอวะ
นั่นพลาด พลาดลงนี้มันขี้ทางเตะเลยเลย
ตายแล้วเนาะ ไม่ต้องดูใหม่เลยพี่น้องเลย แม่ไม่เคยจับกล้องเลย
จะเป็นอะไรแน่นอน
ผ่านผ่านผ่าน
ลำบากบ้านเฮาบ่มีเดิน
อย่าไปนี่สวยที่เจอ ให้เห็นเหมือนกัน
โอ้พระเจ้าเฮือนพระเจ้าอะไร
ฮอดเฮือนแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อำลาพระจากเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขสุขคนเนาะอย่าลืม กดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะ เป็นกำลังใจให้แหน่พ่อแม่พี่น้องเอ้ยสวย สวยสุกอยู่กันเกินอะไรเนาะสวยกดติดตามให้ ส่อง ฮอด สี่หรือหาพันไวๆเนาะเพราะว่าส่องก็ยังบ่ทันได้ ได้ผ่านเนาะแล้วก็ยังบ่ทันได้พินก็ประมาณนั้นแหละ ไปแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องสบายดี